นี่ผมไก่หัดแคสนะ วันนี้ผมมารีวิว ไอ ดี สั้นๆ ไม่มีอะไรมาก ไอ ดี นี้ อ่าเดี๋ยวไปดูโปรไฟล์ก่อน ไอ ดี นี้สร้างเมื่อปี สองพันสิบสอง เอ้ย สองพันยี่สิบสอง นะ เอาจริงผมสร้างเมื่อ นานนานกว่านี้อีก แต่ว่าเป็นอีก ไอ ดี หนึ่งเป็น ไอ ดี ลูฟี่ ไอ ไอ ดี นั้นผมเล่นในยุคแชงเขียวกับหนวดดำนะ เออ ค่อนข้างนานเลยแหละ คิดไปก็น่าคิดถึงนะ เออ แล้วก็ตัว ทีมที่ผมเล่นมีอะไรบ้างนะ นี่ทีมที่ผมเล่นก็ นี่นี่นี่เป็นทีมหลักนะนี่ ทีมแบบสุด นี่แบบเบิ่มเบิ่มเห็นปะเบิ่มเบิ่ม สุดโหดเลยทีมนี้ เป็นตี้แดงนะ เออ อันนี้เซตลงหลักเลย คิงโรเจอร์ โอเค แล้วก็ตีนี้ตีสองนะร้อยศูนย์ก็ เอาจริงผมอยากจะหาไคโดมาเล่นอยู่นะ แต่ว่ามีควีนก็เสียควีนควีนนี่ก็เดี๋ยวนี้เล่นไม่ค่อยได้นะควีน อืม เพราะว่ามันมีตัว ตัวอื่นที่เก่งกว่าเยอะเยอะกว่านี้ไง ถ้าเล่นควีนเนี่ยไปเล่นไอ้คิงล่างวิ่งดีกว่านะ เออไอ้คิงบินอะเออ แล้วก็เซตฟ้าโอ้นี่แฟรงกี้ แฟรงกี้นี่ผมเล่นเมื่อซีซั่นที่แล้วติดอันดับเลยนะ ไอ้แฟรงกี้นี่ผมไม่ได้ตั้งใจเล่นนะ ผมผมลองไปฝึกมาก็สิบสิบกว่าตาติดอันดับเจอเลยนะ อ่าตี้เขียวนะตี้เขียวเล่นเป็น เล่นหมานะเล่นเล่นเล่นหมา เล่นหมาเฝ้ายามนะเออผมผมเล่นสั้นๆนะไม่โกรธกันนะ <laughs> แล้วก็ซันจิเออซันจิเพิ่งร้อยนะเนี่ยแป๊บเนี่ยเพิ่งร้อยเลยเนี่ยวันนี้ เออ แล้วก็ซับ ซับผมก็ไม่ได้ full มากนะ มีแค่สี่แท็กเอง แล้วก็ไม่ตันด้วย <laughs> เออ ไม่ตันด้วยนี่โอ้นี่เกือบเกือบลืมให้ดูแฟรงกี้นะซับซับซับฟ้า นี่แต่ก่อนที่ผมบอกอ่ะเห็นผมบอกอะไรที่ว่าเป็น ซับเป็นเป็น main ฟ้าแต่ก่อนไงแต่ก่อนเล่นแชงเออแต่ก่อนจะเล่นแชงกับโดฟามิงโก้นะเออ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเล่นไม่ได้แล้วเพราะว่าการเข้ามาของแชงเขียวอ่ะไอแชงฟิล์มเลสอ่ะเข้ามาปุ๊บโดฟาหายไปจากวงการตลอด หายสาบสูญเลยนะเออโดฟานะ ส่วนตีห้าเป็นอีเวนต์แล้วนะเออ แล้วก็ ตัวทั้งหมดอ่าตัวทั้งหมด ทั้งหมดมีอะไรบ้าง พวกเด่นๆที่ที่ผม mark ไว้ก็มีประมาณนี้นะอืม มีพวกตัวตัวที่พอเล่นได้อะ แต่ เลลี่นี่ไม่นับนะเลลี่กับโดฟาไม่นับ <laughs> อันนี้เป็นตัวตัวแบบแอคเฉยๆนะตัวเอาเอาไว้ตั้งแอคนะอะไรอย่างงี้ เออ สำหรับไอดีผมถ้าใครอยากให้รีวิวรัดก็บอกได้นะเอออยากให้รีวิวตัวไหน ก็บอกได้เลยเดี๋ยวผมจะรัดคิวให้ เอ่อ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าอยากขอร้านนี้ก็ ขอตัวให้มันเล่นได้นะอย่างไอ้ไคโดบิ๊กมัมเนี่ยมันเล่นไม่ได้นะไคโดบิ๊กมัมลูฟี่เนี่ยมันเล่นไม่ได้แล้ว <laughs> เออขอตัวให้มันเล่นได้นะอย่างอย่างรอเงี้ยรอเอ็กเดเงี้ยเออมันยังพอเล่นได้ไง เออ อืมตัวหนึ่งก็มีแฟรงกี้ เอาเอาตัวที่แบบว่า พูดผมผมจะพูดเฉพาะตัวที่แบบว่าพอเล่นได้นะเออแฟรงกี้แล้วก็พุดดิ้งอ่าซันจิซันจิ ซันจิโฮเคสนี่เตลแบ็กคิดนะ คิดนี่มิชิริวมีรอนี่ ลูฟี่อืมบากี้ ไดมอนด์โจนอืม นี่มีแบ็กเบนแบ็กไมน์นะนะเออ แล้วก็พลเอกอืม นี่พูดทำดีกว่าให้ดูเองดีกว่า เป็นไงดูทันใช่ไหม <laughs> ถ้าถ้าดูไม่ทันก็ลองกอกอหรือ slow clip ดูนะ เออสำหรับใครที่อยากให้รีวิวตัวอะไรก็ ขอตัวให้มันเล่นได้นะเออ เหรียญเหรียญผมให้ดูไปยังวะเหรียญยังไม่ให้ดูมั้ง เหรียญมีอะไรบ้าง มีสามฟี่เอาเด่นๆเอาเฉพาะเด่นๆพอนะ สามฟี่สามโบอาอ่ะ สามฟี่วิ่งอันนี้ใส่พวกเซตวิ่งนะอันนี้ยังปั้นไม่เสร็จเลยเนี่ย เหรียญนอกจากนี่โดฟาเมงโกสมัยก่อนนี่ไม่เกี่ยว นี่สามเอเนล สามไคโด สามไคโดนี่อันนี้ว่าจะเอาไปใส่โรเจอร์ไอโรเจอร์วิ่งอะ รอให้มันวิ่งร้อยก่อนตอนนี้กำลังวิ่งอยู่นะเออ สองไคโดสองไคโดนี่เอาไว้ใส่เซราฟิมพวกตัวถึกเนี่ยเห็นไหมพลังชีวิตพลังป้องกันเห็นไหมเออ เซตเหรียญบางอันก็ยังแบบว่ายังไม่มีเปอร์เซ็นต์เลยนะ <laughs> ใส่ใส่ทูๆถ่ายก่อน สำหรับเซตนี้ก็ กำลังปั้นอยู่เหมือนกัน ถ้าใครอยากลองไปเล่นก็เล่นได้นะถือว่าค่อนข้างดีเลย หรือว่าหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นไอ้ ไอ้นั่นอะ เออเออไอ้ไอ้นั่นแหละ นะเออส่วนพวกอันอื่นก็เป็นพวกอีเวนต์นะพวกคีหนึ่งคีสอง ที่ผมใส่คีนี่เพราะว่ามันจะเป็นอีเวนต์อีเวนต์แบบว่า พวกอีเวนต์บอสมาเงี้ยอะไรเงี้ยผมก็เอาตัวไปใส่แล้วก็ จะ skill รัวๆนะเออ ครับก็คลิปนี้ก็ จบไปแล้วนะก็ไม่มีอะไรมากเป็นการรีวิวสั้นๆช่วงนี้ไม่มีคอนเทนต์จะลงด้วยนะ <laughs> เออไม่มีคลิปจะลงอ่ะเออ แล้วก็ถ้าใครอยากให้รีวิวตัวอะไรก็บอกได้เลยนะ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ โอเคครับผมไปละ